เรื่องบะหมี่หนึ่งชาม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ร้านบะหมี่ฮอกไกโด ร้านบะหมี่ฮอกไกถนนซัปโปโร การกินบะหมี่โซบะในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น เป็นประเพณีของชาวญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ร้านบะหมี่ขายดีในวันสิ้นปี ร้านฮอกไกนี่ก็เช่นกันในวันนี้คนแน่นแทบทั้งวัน จนกระทั่งเวลา ถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา คนก็เริ่มน้อยลง โดยปกติและถนนสายนี้คนจะแน่นขนาดไปจนถึงเช้าตรู่ แต่วันนี้ทุกคนจะต้องเตรียม ต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปต้อนรับปีใหม่กัน ดังนั้นถนนสายนี้จึงปิดร้านเร็วกว่าปกติ เฒ่าแก่ของร้านฮอกไกเป็นคนซื่อ และเฒ่าแก่เนี้ยก็เป็นคนอัธยาศัยใจคอดี ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าพอลูกค้าคนสุดท้ายกลับไป ในขณะที่เฒ่าแก่เนี้ย กำลังจะปิดร้าน ประตูร้านก็ถูกเปิดออกอย่างเบาๆมีผู้หญิงคนหนึ่งพาเด็กชายสองคน คนหนึ่งประมาณหกขวบอีกคนหนึ่งประมาณสิบขวบ เข้ามาในร้าน เด็กชายทั้งสองคนสวมชุดกีฬาใหม่เอี่ยม เหมือนกันทั้งสองคน ส่วนหญิงคนนั้นสวมโอเวอร์โค้ท ลายเก่าๆเฉยๆ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ เฒ่าแก่ร้องทักทายออกมา หญิงคนนั้นเอ่ยปากอย่างขลาดกลัวว่า ขอบะหมี่น้ำสักชามได้ไหมคะ เด็กชายสองคนที่ยืนอยู่ข้างหลังสบตากันอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก ไล่ค่ะไล่ค่ะ ทำไมจะไม่ไล่ล่ะคะ เชิญนั่งกองค่ะเชิญนั่งกองค่ะเฒ่าแก่เนี้ยพาพวกเขาไปนั่งที่โต๊ะเบอร์สองชิดกำแพง แล้วตะโกนบอกไปทาง ห้องครัวว่า บะหมี่น้ำหนึ่งซ้ำบะหมี่น้ำ บะหมี่หนึ่งซ้ำมีบะหมี่แค่หนึ่งก้อง เฒ่าแก่คิดแล้ว ก็ใส่บะหมี่เพิ่มไปอีกครึ่งก้อน ต้มบะหมี่ชามเบิ่มเทิม ทั้งเฒ่าแก่เนียและก็สามแม่ลูกต่างก็ไม่รู้เรื่อง สามแม่ลูกนั่งล้อมชามบะหมี่กินกันอย่างอร็ดอร่อยกินพลางพูดพลาง ทานเถอะครับ ลูกคนพี่พูด แม่ทานหน่อยที่ครับลูกคนน้องก็พูด พูดไปก็คีบบะหมี่ให้แม่กินไม่นานก็กินบะหมี่หมดชาม จ่ายเงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบเยน แล้วทั้งสามคนก็ชมว่า ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ บะหมี่อร่อยมากครับ พร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อยแล้วลาจากไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ละครับ ทั้งเฒ่าแก่ และก็เฒ่าแก่เนี้ยก็ต่างก็กล่าวขอบคุณ ทำงานไปวันแล้ววันเล่ายุ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็น และแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งปี วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็เวียนมาครบอีก คำรบหนึ่ง ในวันส่งท้ายปีเก่าร้านบะหมี่ฮอกไก่ก็ยังคงขายดี และดูเหมือนจะขายดีกว่าปีที่ผ่านมา สองตายายก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับการค้าขายแล้ววันที่วุ่นวายก็จบสิ้นลง ยี่สิบสองนาฬิกา กว่าๆในขณะที่เฒ่าแก่เนี้ยกำลังจะปิดร้านอยู่นั้น ประตูร้านก็ถูกผลักออกมาเบาๆผู้ที่เข้ามาก็คือหญิงวัยกลางคนกับเด็กชายสองคน พอเห็นเสื้อโอเวอร์โค้ทที่เก่าและเชยเฒ่าแก่เนี้ยนึกขึ้นมาได้ ว่าเป็นลูกค้าคนสุดท้ายในวันส่งท้ายปีเก่าของปีที่แล้วนั่นเอง ขอบะหมี่น้ำหนึ่งชามได้ไหมคะ ไล่ค่ะไล่ค่ะเชิญนั่งตามสบายละคะ เฒ่าแก่เนี้ยก็นำพวกเขาไปนั่งที่เดิมที่เคยนั่งเมื่อปีที่แล้ว โต๊ะเบอร์สอง ตะโกนไปพลางว่าบะหมี่น้ำหนึ่งชามเฒ่าแก่รับคำพลางจุดเตาที่เพิ่งจะดับลงไปพลาง ลายครับลายครับบะหมี่น้ำหนึ่งชาม เฒ่าแก่เนี้ยแอบไปพูดที่ข้างหูของเฒ่าแก่ว่า เล่เล่ตาแก ต้มบะหมี่ให้พวกเขาสามชามไม่หลายเลย โอ้ไม่หลายไม่หลายทำแบบนั้น เออทำแบบนั้นจะทำให้พวกเขาอายและไม่สบายใจรู้ไหม สามีตอบพลาง แล้วก็โยนบะหมี่อีกครึ่งก้อนลงไปในหม้อที่น้ำกำลังเดือดพล่าน เดินไปยืนข้างภรรยาแล้วก็ยิ้ม ภรรยาก็พูดขึ้นว่า เห็นเธอซื่อซื่อทึมทึมไม่นึกเลยว่าจิตใจเธอก็ลีเหมือนกันนะ ฝ่ายสามีเดินไปตักบะหมี่ชามใหญ่ที่กลิ่นหอมชวนกินชามนั้น และให้ภรรยายกไปให้สามแม่ลูก สามแม่ลูกนั่งล้อมชามบะหมี่กินไปพลางคุยไปพลางเสียงคุยของสามแม่ลูกดังถึงหูของตายาย หอมจังเลยยอดไปเลยอร่อยจริงๆปีนี้สามารถได้กินบะหมี่ของร้านฮกไก่ได้นับว่าไม่เลวทีเดียว ถ้าปีหน้าสามารถมากินได้อีกก็ดีสิเนาะ กินเสร็จแล้วก็จ่ายเงิน ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเยน แล้วสามแม่ลูกก็เดินออกจากร้านฮกไก่ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ มองตามหลังสามแม่ลูกจนลับหายไป สองตายายก็รกยกเรื่องสามแม่ลูกมาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปได้ระยะหนึ่ง ในวันสิ้นปีของสามปีมานี้กิจการของร้านฮกไก่ดีมาก สองตายายต่างยุ่งจนไม่มีวันคุยเวลาคุย แต่พอยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเลยไปแล้วสองตายายก็เริ่มกระวนกระวายใจขึ้นมา พอถึงเวลายี่สิบสองนาฬิกาพนักงานในร้านต่างก็รับอั่งเปาแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป พอคนกลับไปหมดและเจ้าของร้านทั้งสองก็ช่วยกันเอาป้ายราคาบะหมี่ในร้านที่เขียนไว้ว่า บะหมี่ชามละสองร้อยเยน ที่แขวนไว้ตามผนังทั้งหมด พลิกกลับหลัง และช่วยกันเขียนใหม่ว่าบะหมี่ชามละหนึ่งร้อยห้าสิบเยน สามสิบนาทีก่อนที่เฒ่าแก่เนี้ยเอาป้าย จองแล้วไปวางไว้บนโต๊ะเบอร์สอง เหมือนกับว่าจะมีเจตนารอแขกที่ลูกค้าออกจากร้านไปหมดแล้วจึงจะมาอย่างนั้นแหละ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบในที่สุด สามแม่ลูกก็ปรากฏตัวขึ้น พี่ชายสวมเครื่องแบบมัธยมของรัฐแห่งหนึ่ง น้องชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตที่พี่ชายสวมเมื่อปีก่อน ดูหลวมและไม่พอดีตัว เด็กทั้งสองคนโตขึ้นมาก ส่วนผู้เป็นแม่ยังคงสวมเสื้อโค้ทลายสก๊อตที่ทั้งเก่าและเชย แถมสีซีดตัวเดิม เชิงข้าเชิงข้าเฒ่าแก่เนี้ยกล่าวทักทายอย่างมีน้ำใจ มองใบหน้าอันยิ้มแย้มและท่าทางต้อนรับอย่างเต็มที่ของเฒ่าแก่เนี้ย ทำให้ผู้เป็นแม่นั้นเปล่งคำพูดออกมาอย่างงกงกเงินเงินว่า รบกวนช่วยทำบะหมี่น้ำให้สองชามได้ไหมคะ ไล่ค่ะเชิงนั่งทางนี้ค่ะ เฒ่าแก่เนียนนำแม่ลูกไปนั่งอย่างโต๊ะเบอร์สองแล้วรีบเอาป้ายจองแล้วออกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และตะโกนบอกไปทางครัว บะหมี่ลามสองชาม ไล่คาบไล่คาบ บะหมี่ลามสองชามไล่เลี้ยวนี้แหละครับ เฒ่าแก่พลางตอบ พลางโยนบะหมี่ลงไปในหม้อสามก้อน สามแม่ลูกกินไปพูดไป ดูแล้วเหมือนมีความสุขกันมาก สองสามีภรรยาที่ยืนอยู่หลังโต๊ะทำบะหมี่ได้รับรู้ถึงความสุขที่พวกเขาได้รับ กัน ในใจก็พลอยเบิกบานไปด้วย ลูกรักวันนี้แม่ต้องขอบคุณลูกๆเป็นอย่างมาก ขอบคุณทำไมครับ เรื่องเป็นอย่างนี้ คือคุณพ่อของลูกที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ได้ทำให้คนอีกแปดคนได้รับบาดเจ็บ ทางบริษัทประกันไม่รับผิดชอบในส่วนนั้น ในช่วงหลายปีมานี้ทำให้เราต้องจ่ายเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นเยนทุกเดือน เอ๊ะเรื่องนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วนี่ครับ ผู้เป็นพี่ตอบ ส่วนเถ้าแก่เนี้ยได้แต่ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆอยู่หลังโต๊ะทำอาหาร แต่เดิมนั้นเราต้องชำระหนี้ไปจนถึงปีหน้าเดือนมีนาคม แต่ตอนนี้เราได้ชำระหนี้หมดไปแล้ว จริงๆเลยครับแม่ จริงสิจ๊ะนี่เป็นเพราะว่าพี่ชายของลูกขยันไปส่งหนังสือพิมพ์ ส่วนตัวลูกเองก็ช่วยแม่ซื้อกับข้าวทำอาหาร ทำให้แม่ไปทำงานได้อย่างเต็มที่ทางบริษัทจึงให้เงินเบี้ยขยันพร้อมทั้งเงินโบนัสพิเศษอื่นๆอีก จึงทำให้วันนี้สามารถชำระในส่วนที่เหลือได้หมด ว้าวแม่ครับพี่ครับ อย่างนี้ก็วิเศษสิครับ แต่ว่าต่อไปขอให้ผมได้ช่วยแม่ช่วยทำอาหารต่อไปเถอะนะครับ ผมจะส่งหนังสือพิมพ์ต่อด้วยนะครับไอ้น้องชาย น้องชายเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันสู้หน่อยแล้วละ ขอบใจลูกทั้งสองมากขอบใจจริงๆแม่ครับผมกับน้องมีความลับจะบอกแม่เหมือนกันครับ คือในวันอาทิตย์ วันหนึ่งของเดือนพฤศจิกายน โรงเรียนน้องได้แจ้งให้ผู้ปกครองไปเยี่ยมชมนักเรียนในห้องเรียนในวันพบผู้ปกครอง คุณครูของน้องยังได้แนบจดหมายมาอีกฉบับหนึ่งว่า เรียงความของน้องได้ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของฮอกไกโด เพื่อไปแข่งขันเรียงความทั่วประเทศ นี่ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆของน้องนะ ผมถึงทราบดังนั้นในวันนั้นผมจึงไปเป็นตัวแทนแม่ไปร่วมงานในวันพบผู้ปกครองของน้อง จริงเหรอลูกและต่อมาล่ะ หัวข้อที่ครูให้เรียงความ ความปรารถนาของข้าพเจ้า น้องได้เอาเรื่องของบะหมี่หนึ่งชาม มาเขียนเป็นเรียงความ และยังได้อ่านต่อหน้าทุกคนด้วย เรียงความเขียนว่าหลังจากที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้ว ได้ทิ้งหนี้สินให้เรามากมายเพื่อที่จะชำระหนี้ คุณแม่ต้องทำงานดึกดื่นดึกดื่นหามรุ่งหามค่ำทุกวัน แม้แต่เรื่องของผมที่ไปส่งหนังสือพิมพ์น้องก็ยังเอาไปเขียนเลย ยังมีอีก น้องยังเขียนถึงในคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม พวกเราสามคนแม่ลูก ได้มาล้อมวงกันกินบะหมี่น้ำอร่อยมากสามคนกินบะหมี่ น้ำแค่ชามเดียว คุณตาคุณยายเจ้าของร้าน ยังกล่าวขอบคุณพวกเราอีกว่างั้น แล้วก็ยังอวยพรวันปีใหม่ให้พวกเราอีก เสียงเหล่านั้นเหมือนกับว่าให้กำลังใจให้เราเข้มแข็ง ที่จะยืนหยัดมีชีวิตอยู่ต่อไป พยายามปลดเปลื้องหนี้สินทั้งหลายของคุณพ่อให้หมดให้เร็วที่สุด ด้วยเหตุนี้ น้องจึงได้ตัดสินใจว่าโตขึ้นมาจะเปิดกิจการร้านบะหมี่ และจะต้องเป็นเจ้าของร้านบะหมี่ที่ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอีกด้วย แล้วยังจะให้กำลังใจแก่ลูกค้าทุกคนขอให้มีความสุขนะครับมีความสุขนะครับ สองตายายเจ้าของร้านบะหมี่ ที่ยืนฟังอยู่หลังโต๊ะ หลังโต๊ะทำบะหมี่จู่ๆก็หายตัวไป พวกเขาไม่ได้หายไปไหนเลย เพียงแต่คุกเข่ากันอยู่ใต้โต๊ะ ในมือถือปลายผ้าขนหนูกันคนละข้างพยายามซับน้ำตาที่ไหลไม่ยอมหยุด เหมือนทำนบพังนั่นแหละยังไม่ลดละ พอน้องอ่านเรียงความจบ คุณครูก็พูดว่าวันนี้พี่ชายได้มาเป็นตัวแทนของคุณแม่ ดังนั้นขอเชิญพี่ชายขึ้นมากล่าวอะไรสักหน่อย จริงเหรอลูกและลูกทำอย่างไรล่ะ ก็มันกระทันหันเกินไป ตอนแรกๆก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ผมจึงพูดว่าขอบคุณทุกคนที่เอาใจใส่น้องผมเป็นอย่างดี น้องผมต้องไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าว กลับมาหุงหาอาหารทุกวัน ดังนั้นในเวลาที่เพื่อนๆทุกคนมีกิจกรรมในตอนเย็น ก็มักจะอยู่ร่วมกิจกรรมต่างๆไม่ได้เพราะต้องรีบกลับบ้าน เมื่อเป็นอย่างนี้คงทำให้ทุกคนวุ่นวายกันพอสมควร เมื่อครู่นี้ตอนที่ได้ยินน้องอ่านเรียงความเรื่องบะหมี่น้ำหนึ่งชาม ผมรู้สึกอายมาก แต่พอได้เห็นน้องยืดอกอ่านเรียงความเรื่องบะหมี่น้ำหนึ่งชามด้วยเสียงอัดอั้น เสียงอันดัง จนจบ ถึงได้รู้สึกว่าความรู้สึกอายเมื่อสักครู่นี้ ถึงจะเรียกว่าเป็นความอายจริงๆหลายปีมานี้ ความกล้าของคุณแม่ที่สั่งบะหมี่น้ำหนึ่งชามนั้นเพื่อกินกันสามคนนั้น ผมกับน้องจะไม่มีวันลืมเป็นอันขาด ผมและน้องจะต้องขอต้องขยัน และดูแลแม่เป็นอย่างดี และผมขอฝากน้องของผมให้ทุกคนช่วยดูแลด้วยนะครับ สามแม่ลูกกุมมือกันเงียบ ตบไหล่กินบะหมี่หมดอย่างมีความสุขกว่าทุกๆปี จ่ายเงินไปสามร้อยเยน กล่าวขอบคุณค้อมตัวลงเคารพและเดินออกจากร้านไป มองตามหลังสามแม่ลูกไป เจ้าของร้านจึงได้รู้ว่ารู้สึกว่าปีนี้ได้ผ่านไปแล้วจริงๆพร้อมกับกล่าวว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งปี พอถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางร้านฮอกไก่ก็วางป้ายโต๊ะจอง ไว้บนโต๊ะเบอร์สองแล้วก็เฝ้ารอคอยการมาเยือนของสามแม่ลูกเช่นเคย แต่ในปีนี้นั้นสามแม่ลูกไม่ได้มาปรากฏตัวที่ร้านเลย ปีที่สองปีที่สามโต๊ะเบอร์สองก็ยังคงว่างอยู่เช่นเดิม สามแม่ลูกไม่ได้มาที่ร้านฮอกไก่อีกเลย กิจการของร้านฮอกไก่ดีมากเรียกว่าดีวันดีคืนเลยทีเดียว ภายในร้านมีการตกแต่งร้านใหม่โต๊ะเก้าอี้ก็มีการเปลี่ยนใหม่ จะมีแต่โต๊ะเบอร์สองที่เก็บรักษาไว้เหมือนเดิม นี่มันเรื่องอะไรกัน ลูกค้าหลายคนต่างก็ถามด้วยความกังขา เท่าแก่เนี้ยก็เลยเล่าเรื่องบะหมี่น้ำหนึ่งชาม ให้แก่ลูกค้าฟัง โต๊ะเก่าตัวนั้นวางอยู่กลางร้านเหมือนกับว่าเป็นการให้กำลังใจตัวเองอย่างหนึ่ง และก็ไม่แน่ใจว่าวันหนึ่ง ลูกค้าทั้งสามอาจจะกลับมาอีก พวกเขาหวังว่าจะใช้โต๊ะเก่าตัวนั้นในการต้อนรับลูกค้าทั้งสามของเขา โต๊ะเบอร์สองตัวนั้น เปลี่ยนเป็นชื่อว่าโต๊ะแห่งความสุข ลูกค้าต่างก็พูดต่อๆกันไป มีนักเรียนหลายคนอยากจะเห็นโต๊ะตัวนี้ถึงขนาดที่ว่านั่งรถมาจากที่ไกลแสนไกล มากินบะหมี่และเจาะจงที่จะนั่งโต๊ะตัวนี้ ผ่านวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมไปอีกหลายปี เจ้าของร้านในละแวกใกล้เคียงร้านฮอกไก่ พอถึงวันสิ้นปี หลังจากปิดร้านแล้วก็มักจะมารวมตัวฉลอง โดยการกินบะหมี่ที่ร้านฮอกไก่ กินไปพลางรอเสียงระฆังส่งท้ายวันสิ้นปีเก่าไปพลาง แล้วทุกคนก็ไปวัดเพื่อไหว้พระด้วยกัน เป็นธรรมเนียมมาห้าหกปีแล้ว ในวันนี้ พอเลย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบไปแล้ว เจ้าของร้าน ขายปลามาถึงก่อนพร้อมทั้งนำ ซาซิมิมาด้วย ต่อจากนั้นก็มีคนมาเรื่อยๆเป็นระยะเป็นระยะบ้าง บ้างก็เอาเหล้ามา บ้างก็เอาอาหารกับแกล้มมา ปกติแล้วรวมตัวกันได้ประมาณ สามถึงสี่สิบ คน ต่างก็คึกคักกันมาก ทุกคนที่มาต่างก็รู้ตำนานเกี่ยวกับโต๊ะเบอร์สอง ทุกคนพยายามไม่เอ่ยถึงมันแต่ในใจต่างก็คิดกันว่า วันนี้ โต๊ะจองตัวนั้นไม่มีคนที่พวกเขาเฝ้ารอมานั่ง มันคงจะว่างเปล่า เพื่อส่งท้ายปีเก่าอีกเช่นเดิม พวกเขา บ้างก็กินเหล้าบ้างก็กินบะหมี่บ้างก็เข้าเข้าออกออก พอเตรียมกับข้าวแกล้มต่างก็กินกันไปคุยกันไปพูดเรื่องการค้าบ้าง คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ แม้แต่น้ำทะเลขึ้นลง ในระยะนี้บ้านไหนมีเด็กเกิดใหม่ก็นำมาพูดคุยในวงสนทนาคุยมันทุกทุกเรื่อง จนเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เวลาผ่านไป จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทันใดนั้นเองประตูร้านก็ถูกผลักออกเบาๆ ทุกคนในร้านหยุดคุยคุยกันหมด สายตาทุกคู่มองตรงไปยังประตูร้าน ชายหนุ่มสองคนยืนสง่าในชุดสูทสากล พาดโอเวอร์โค้ทไว้บนแขน พอเห็นว่าผู้ที่มาเป็นใครทุกคนก็รู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายลง และเริ่มสนทนากันต่อไปอย่างคึกคักในขณะที่เฒ่าแก่เนี้ยกำลังจะพูดว่า ขอโทษค่ะที่นั่งเต็มหมกแล้วค่ะ เพื่อปฏิเสธลูกค้าที่ไม่ได้รับเชิญอยู่นั้น ก็มีหญิงคนหนึ่งสวมชุดกิโมโนเดินเข้ามา ระหว่างกลางของชายหนุ่มทั้งสองคน ทุกคนในร้านแทบจะหยุดหายใจ เมื่อได้ยืน ได้ยินคุณนายผู้นั้นพูดว่า เออรบกวนช่วยทำบะหมี่ให้สามชามได้ไหมคะ ทันทีที่เฒ่าแก่เนี้ยได้ยินสีได้ยินเสียงแล้วก็เห็นสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที เวลาผ่านไปสิบกว่าปี ภาพของสามแม่ลูกในความทรงจำ กับภาพของสามแม่ลูก ตรงหน้าเธอ เธอพยายามจะนำทั้งสองภาพมาวางซ้อนกัน เฒ่าแก่ที่ยืนตะลึงอยู่ที่โต๊ะทำบะหมี่ ชี้นิ้วไปยังสามแม่ลูก พวกพวกคุ้งพวกคุ้งเขาพูดได้เพียงแค่นั้น คำพูดทุกคำ ที่จุกอยู่ที่ในคอชายหนุ่มหนึ่งในสองคน เห็นท่าทีของเฒ่าแก่เนี้ยทำอะไรไม่ถูกก็เลยพูดกับเฒ่าแก่เนี้ยว่า พวกเราสามคนแม่ลูก ที่เมื่อสิบปีก่อน ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาสั่งบะหมี่น้ำหนึ่งชามทานกันสามคนไงครับ และพวกเราได้รับกำลังใจจากบะหมี่น้ำหนึ่งชามนั้น พวกเราจึงได้สามารถยืนหยัดมาถึงวันนี้ได้ หลังจากนั้น ก็อพยพครอบครัวไปอยู่กับยายที่อำเภอชิกะ ปีนี้ผมสอบผ่านได้เป็นนายแพทย์แล้ว ตอนนี้ผมเป็นแพทย์ฝึกหัดแผนกกุมารเวชที่โรงพยาบาลเกียวโต ปีหน้าเดือนเมษาก็จะย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลกลางซัปโปโร วันนี้พวกเราเลยแวะมาที่โรงพยาบาลเพื่อทำความรู้จักและฝากเนื้อฝากตัว และก็เลยไปไหว้สุสานของคุณพ่อ และน้องชายที่ครั้งหนึ่งเคยใฝ่ฝันว่าจะเป็นเจ้าของกิจการร้านบะหมี่นั้น ขณะนี้ได้ทำงานในธนาคารเกียวโต ได้เสนอความคิดที่เลิศเรออย่างหนึ่งก็คือปีนี้ ในวันส่งท้ายปีเก่าพวกเราสามคนแม่ลูกจะมาเยี่ยมคารวะ เจ้าของร้านบะหมี่ฮอกไกที่ซัปโปโร และทานบะหมี่น้ำ สามชามของร้านฮอกไกด้วย คุณผู้ฟังที่เคารพครับ โอ้โหเรื่องกำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม ผมหันไปดูนาฬิกาเวลาหมดหมดเวลาเสียแล้ว เป็นอันว่าเอาไว้ต่อกัน